ใบตัดหญ้าแบบนี้ครับ ของเก่าอย่าเพิ่งถิ่ม เฮาเอามาลับฟันมันก็ใช้ได้ดีคือเก่าครับพี่น้อง ลับจั่งใด ไปชมในคลิปเลยครับ นี่ก็คือยังมีเขาเอิ้นว่าแข้วเพชรอยู่ครับนี่ สิมาบอกวิธีฝนแข้วเพชร แล้วก็แข้วที่มันหลุดออกนี่ครับ เฮ็ดจั่งใดนะครับ เนี่ย ฝนเฉียงเป็นร่องคือจั่งแข้วรถเกี่ยวข้าวเก่านะครับ ชมนำกันครับ ประมาณนี้ครับ นี่ เอาฝนไปแบบนี้ครับ นี่ แบบนี้ ฝนไปทุกแข้วทุกแข้วครับ แบบนี้ นี่ คือกันเลยครับ กับคำว่าเป็นลับคมใบตัดใบเปนะครับ นี่ เฮาลับไปจั่งซี้ทุกอันนะครับ นี่ แบบนี้ เนี่ย แล้วมันสิเพิ่มความคมนะครับ ตัวนี้ลับจั่งใดแม่นบ่ครับ ตัวนี้ก็เอาใบตัดหินเจียกันครับ เจียทางหน้า แล้วก็เจียทางหลังครับ มาเบิ่งนำกัน ตัวนี้เห็นบ่ครับ นี่ ตัวนี้คือกากเพชรยังอยู่ นี่ครับ เจียนี่นะครับ ตัวนี้หลังมันก็สิเจียครับ นี่ ตัวนี้ก็เจียครับ นี่ ตัวทางหน้านี่ ตัวทางหน้า เจียตัดลงครับ นี่ครับ เจียตัดลง เพชรตัวนี้มันก็สิเข้าคือเก่าครับ นี่ เนี่ย ตัวนี้ก็สิเข้าครับ ตัวนี้ก็สิเจียคือกันครับ ตัวฟุ้มแข้วหลุดๆ นี่ก็เจียคือกันครับ เจียลายเฉียงคือเก่านะครับ ตัวนี้เจียลายเฉียงครับ ถ้าผมสิเจียไปทุกแข้วมันสิใช้เวลาโดนครับ นี่ พี่น้องเจียไว้นะครับ นี่แบบนี้ แบบนี้ แล้วใบตัดหญ้าแบบกลมนี่สิใช้ได้โดนครับ เฮ็ดแบบนี้สิใช้ได้โดน เฮาบ่ต้องถิ่มอันนี้ แค่รูปมันสิก็คมเลยครับ นี่ มันคมเลยครับ บ่ต้องถิ่มครับ เฮาใช้จนเบิดประโยชน์ครับ จนมันบ่มีแข้วคือกันครับ ก็จั่งถิ่มครับพี่น้อง ถูกใจคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนำเด้อครับเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ